สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนัดเพิ่งมีรถเข้ามาใหม่ 1 คันนะครับ เป็นรถบ้าน สภาพเดิมๆนะครับ เป็นรุ่นคูโบต้านะครับ L3408 เล่มทะเบียนมีพร้อมนะครับ รถจดทะเบียนปี 50 นะครับ คันนี้นะครับ เอาราคาแบบ 3 ชิ้นไปเลยนะครับ ผมได้มา 3 ชิ้น ใบโรตารี่ก็ สวยๆนะครับ ประมาณ 80% ครับ ใบโรตารี่ฝาก็มี ตามอายุการใช้งานครับ รถ 10 กว่าปีนะครับ ใครที่หารถไว้ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ ผมรวมเช็คเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับทำสวิตช์กุญแจให้ใหม่แล้วก็เช็คระบบไฟให้นะครับ ใส่ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้าย มาติดรถเนี่ยนะครับ มือสองให้นะครับ ก็มีอยู่นะครับ เพราะว่าพวกที่ถอดออกดีๆมีนะครับ พวกซีลล้อจุดรั่วซึมต่างๆ ผมเก็บให้นะครับ ราคาก็ จะอยู่ที่ประมาณ 195,000 บาทนะครับ อันนี้ลูกปืนคลัตช์ท้ายแตกนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่นะครับ ก็คืออันนี้คือรถมาสภาพเดิมๆเลยครับ เครื่องนะครับใช้ได้ปกตินะครับ เกียร์ดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ต่างๆ สมบูรณ์ครับ ผมไล่เช็คเก็บให้ นะครับ ก็ 34 แรงก็เป็นรถ 10 ปีครับ ระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ รถใช้งาน 4,000 3,430 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับสวิตช์กุญแจมันเสีย เจ้าของเดิมเขาก็เลยต่อไว้แบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นระบบสตาร์ทเขาครับ นะครับ เราก็ต้องมาจี้แบบนี้ก่อน ครับเครื่องติดง่ายครับ ติดง่ายนิ่มๆเลยนะครับ ยางสวย นะครับ ใครหารถสภาพ เดิมๆนะครับ ที่ยังไม่เก็บงานไว้ใช้เนี่ย ผมให้ดูเลยว่ารถมาแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเก็บงานแล้วเนี่ย มันจะมีจุดเก็บอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ ซีลนะครับ เก็บใหม่ทั้งหมดนะครับ ซีลน้ำมันไฮดรอลิกลูกหมากพวงมาลัยต่างๆนะครับ ผมเก็บให้นะครับ เช็คจุดรั่วซึมให้นะครับ ตัวนี้เช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับ 195,000 บาท ราคา soft ๆครับ ใครหารถไม่ถึง 200,000 นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ได้คุ้มๆนะครับ อุปกรณ์ครบเซตเลย สนใจติดต่อสอบถามมาที่ 0918611191 นะครับ